พยากรณ์แม่นมากเนาะ เขาบอกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบกว่านะคะ ขอบพระคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะอาจจะมืดหน่อยนะคะเพราะว่า มันยังเช้าอยู่เนาะ หันมาทางนี้เนาะทางนั้นมันจะย้อนแสงไฟหน่อย นี่นะคะมันเป็นรินอยู่ตรงนี้แล้วก็เอา เอาถังน้ำมาตวงไว้นะ ขอบพระคุณนะคะ พอดี เหนือล้านนาไม่มีคลิปนะคะช่วงนี้มันไม่มีงานซออะไรที่ไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปทุกวันนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าให้ขยันทำคลิปนะคะ ปีปีสองพันยี่สิบห้านี้ให้ขยันทำคลิปนะคะ เห็นอาจารย์เสกบอกนะคะ เพราะว่า ทางระบบเขาจะส่ง เขาจะส่งแบบจะส่งคลิปใหม่ๆนะคะ ใหม่ๆไปให้ผู้ดูนะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ติดตาม คนเออ มีอันนี้แล้วนะคะคงไม่เป็นไรนะคะ ฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องแต่คงไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีอะไรนะสายล่อฟ้าอยู่ที่ที่หลังคาวิหารนะคะ หลังคาวิหารวัด บ่าวแอ้ ขอบคุณนะคะบ่าวแอ้ยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณค่ะที่บ้านฝนตกไหมคะ หมาแมวนะคะแม่เอื้อนะคะขอบคุณค่ะ น่าจะตกอยู่เนาะ เหนืออีสานน่าจะตกนะคะน้องนิวเชียงใหม่ตกก่อนน้อง เชียงใหม่ฝนตกก่อน มันตกรู้สึกว่ามันตกได้เป็นชั่วโมงเหมือนกันแต่มันมืดพอดีว่าได้ ก็เลยบัดทาย มาถ่ายตอน ตอนประมาณ ตอนประมาณหกโมง ได้เจ็ดนาทีละ อืมตอนประมาณหกโมงป่ายหน่อยนะ เออเริ่มหยุดมาห้องละ น้ำกระเต็มเนาะน้ำกระเต็มฟังเลย ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจ้านะเจ้า น้องนิวบอกว่าคุณเอื้อค่ะตอนนี้กำลังตกจ้า นะคะ ถ้าไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนก็ตั้งกล้องเลย พี่ระวีชอบถ่ายตอนฝนตกนี่แหละพี่ชอบ <laughs> มันเย็นดีนะคะ แม่นิวน้องมอมแมมจากแม่เอื้อนะคะคุณทรงพลน้องทรงพลนะคะสวัสดีจ้าน้องทรงพล พอดีเช้านี้เหนือระวีไม่มีคลิปนะคะ ตอนแรกว่าจะทำจะทำตอนเช้านี้เหมือนกันแต่พอดีมันมีฝนตกก็เลยมาไลฟ์สดซะเลยนะคะไม่ทำแล้วนะคะ ทำคลิปบางทีมันก็ ก็ก็เบื่อเหมือนกันเนาะ ไลฟ์สดมันจะง่ายดีนะคะส่งพี่ยูนะคะ เพราะว่าปีสองพันยี่สิบห้านี่พี่ยูเขาบอกว่า ให้ทำคลิปบ่อยๆนะคะทำคลิปบ่อยๆนะคะเพราะว่าเขาจะส่ง คลิปใหม่ให้นะคะถึงแม้ว่าผู้ติดตามของเราจะไม่เยอะนะคะ น้องทรงพลก็สวัสดีครับพี่ปัตตนีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจสิบแปดล้านดวงใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ตื่นเช้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณนะคะนะคะขึ้นได้เก้านาทีแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ พอดีตวงน้ำไว้ตรงนี้นะคะเอาไว้ รดน้ำดอกเนาะเอาไว้รดน้ำดอกนะคะประหยัดน้ำประปานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ เอากระถางดอกไม้มาไว้ตรงข้างรั้วนะคะมาไว้ตรงข้างรั้วตรงนี้นะคะ ขึ้นแนวตั้งดีกว่านะคะจะ ดวงตาจะได้ขึ้นมาหน่อยนะคะ ดวงตาจะได้ขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสิบหกล้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขึ้นสักหน่อยเนาะ ขอบคุณค่ะตอนนี้ได้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เอาสัก เท่าไหร่ดีนะคะเดี๋ยวดูฝนก่อนเนาะถ้าฝนหยุดก็ ก็พอแล้วนะคะตอนนี้ฝนยังโปรยปลายอยู่นะคะ ฝนยังโปรยปลายนะคะ ไม่ต้องเฝ้าก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะสิบเอ็ดล้านดวงใจนะคะ น้องนิวบอกว่ายาวไปยาวไปนะคะ น้องนิวก็ตื่นเช้าเหมือนกันเนาะไปไปส่งนักเรียนเนาะน้องนิวไปส่งนักเรียนนะคะ โอ้หลานก็ยังไม่ตื่นนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเขารู้เวลาเดี๋ยวเขาตื่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าหลับเพลินนะคะ หลานนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอย่างสูง ปีนี้ฝนตกเยอะเหมือนกันเนาะน้ำเยอะนะคะปีนี้นะคะ ทางทางทางลำปางนี่มันจะไปท่วมทางห้างฉัตรนะคะ ทางห้างฉัตรทาง บ้านมาอะไรนะมันจะท่วมท่วมซ้ำซากนะคะ แล้วมันก็จะไปท่วมบ้านอะไรนะบ้านจอมปิงหรืออะไรนี่แหละนะคะหลังฝายแม่วังนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านแถวบ้านพี่ระวีนี่ก็ นานๆนะคะนานๆมันจะท่วมทีนะคะถ้ามันล้นตลิ่งล้นน้ำแม่ยาวนะคะมันจะท่วม แต่ช่วงนี้น้ำแม่ยาวขึ้นไม่เยอะนะคะ แต่ก็ไม่แน่บางที อย่างหลายปีก่อนมันจะ มันจะท่วมนะคะมันจะล้นตลิ่งมา หลายปีก่อน มันจะเป็นมันจะเป็นน้ำทาง อ่างแม่สันเมืองยาวนะคะ มัน มันเป็นคนละคนละที่กันเนาะ คนละที่กับ เขื่อนกิ่วลมนะคะ คนละที่กันนะคะ เขื่อนกิ่วลมนั่นมันจะไปลงแม่น้ำวังนะอ่าฝนจะหยุดแล้วหยุดก็ดีเหมือนกันนะคะหยุดบ้างตกบ้างเนาะ ถ้าตกทั้งวันก็ไม่ไหวนะคะ เมื่อนิวบอกว่าหกโมงครึ่งออกบ้านนะคะอ๋อจ้านะคะ จ้านะคะ ไปรับนักเรียนเนาะน้องนิวนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ สิบสิบสองล้านดวงใจนะคะ ไม่ต้องอยู่นานนะคะเพราะว่าผ่านแล้วเนาะ เพียงแต่จะจะเอางานส่งที่อยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ น้องนิวบอกว่ายาวไปยาวไป นะคะ โอ้ได้สิบห้านาทีแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากมาย มันก็แจ้งเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเรามาดู ช่องที่ไลฟ์นี่เหมือนกับจะไม่จะไม่สว่างนะคะ จะไม่แจ้ง จะมืดนะคะ มันก็มันก็อันนี้เหมือนกันเนาะ เอาลงตรงนี้หน่อยเนาะให้มันสวยๆนะคะ ให้มันสวยๆหน่อยนะคะ ดอกปลอมนะคะ ดอกกุหลาบเนี่ย ดอกไม้ปลอม ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ รู้สึกมันจะยังตกอีกนะคะ ขอบพระคุณมากมาย ส่วนมากจะเป็นเป็นไม้ใบนะคะ มันไม่มีสีสันก็เลยเอาดอกตรงนี้มานะคะ ก็เลยเอาดอกพลาสติกนะคะ นี่บอลนะคะ จะมีรู จะมีรูตรงนี้นะคะ นี่นะคะนะรูรูน้ำนะคะ ถ้ามันล้นนะคะ ถ้ามันตกเยอะมากก็ต้องใช้แบบ เอาขันตัก เอาขันตักแล้วโยนออกไปข้างนอกนะคะเนี่ย ตอนเช้าเอาขันตักน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็โยนออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าลินมันรั่วนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้ซ่อมมันนะคะ ว่าจะซ่อมว่าจะซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมนะคะ ลินมันรั่วนะคะ ก็พอดีคิดว่ามันใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็เลยไม่อยากซ่อมนะ พอดีมันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากก็เลยไม่ ไม่ซ่อมมันละ ทำแบบ เอาไว้ถ่ายทอดสดดีกว่านะคะ <laughs> น้องหมิว Channel สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ตอนเช้านี้นะ ก่อนไปทำงานนะคะ ก่อนไปทำงานเพื่อน เด้งมาเต็มเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องส่งผลก่อนน้องมิวนะคะ แม่มิวก็สวัสดีค่ะน้องมิวนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณเจ้านักนะเจ้า ขอบพระคุณหลายหลาย ข้างรั้วนะคะ ข้างรั้ว ขอบพระคุณมากมาย ฟังเสียงฝนตกแล้วมันเพราะดีนะ ชอบเสียงฝนนะ เป็นคนที่ชอบชอบน้ำนะ ชอบสายน้ำนะคะ สายน้ำไม่ไหลกลับนะคะก็เหมือนกับ อนาคตคนเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำดี ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันมันมันกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ก่อนจะทำเราต้อง คิดให้ดีนะคะทำดีที่สุดเนาะ ขอบพระคุณนะคะ นะคะ น้องทรงพลอยู่ไต้หวันเนาะ ก็คงจะ ตกบ่อยเหมือนกันเนาะไต้หวันเนาะ มีสารพัดเนาะไต้หวันเนาะ อุทกภัยนะคะอะไรสารพัดเนาะ เป็นแผ่นดินไหวอีกเนาะมันก็เหมือนบ้านเรานะคะตอนนี้บ้านเราเริ่มจะ มีมาเยอะแยะแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สิบล้านดวงใจนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะโอ้ได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ขอบคุณน้องเติมพลขอบคุณน้องนิวขอบคุณคุณเอื้อนะคะขอบคุณน้องหมิว ขอบคุณหมาแมวนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ โบกมือสีชมพูได้เลยนะคะนะคะขอบพระคุณนะคะเอาเอายี่สิบนาทีพอเนาะบ่าวแอ้นะคะขอบคุณนะคะ ลงไลฟ์แล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะลงไลฟ์แล้วส่งงานนะคะส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ได้งานส่งพี่ยูแล้วนะคะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ